นะอัดคลิปนะ ใครไปวิ่งยาวดิไอ้นายไปวิ่งยาวไปไอ้นายเล่นสั้นนี่หว่าเดี๋ยวพี่ล็อก
ด่านอะไรเนี่ย รัก
ดาวเท้า
อ๋อดาว
สั้นยาวนะทำสั้นยาวนะ ไอ้คิดอ่ะไอ้หยองหยองไปวิ่งยาวเลยหยอง
พี่ไก่ชื่อหยองวะ
ไปเดี๋ยวคุมหลังให้ รีบเข้าไปเลยแอลอ่ะไป
โดดแล้วยาวโดนดับ
วิ่ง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  ใจเย็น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 
ได้อยู่ขึ้นเลยขึ้นดิขึ้น
ที่วางสองตัวที่วางสองตัว เลย
ห้องไม้
เฮ้ยโดนไปบันไดน้ำแล้วบันไดน้ำตัวนึงบันไดน้ำตัวนึง บันไดน้ำ บันไดไม้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไร โอ้ย
โห
โอ้ไหนไม่เปิดละเล่นยากมากไอ้เหี้ย
โอ้บันไดหน้านึกว่า
ไม่มีใครตาม
ได้
ตายแล้ววิ่งเข้าไปเมื่อกี้
บันไดหน้าวิ่งนี่เยอะเลยอะ
ทำช้ามาเล่นคิดให้เราเล่นคิดแล้ว รับเอพี่ดิ
เออ
ไหวพี่ไหวพี่น้อย
น้อยบ้าอะไรเหลือหกอะน้อยเลยอะ น้อยเลยเหลือหกอะ
เออ เพื่อนเลยแล้ว
ไอ้แบงค์ไปอยู่อะไรไกลแท้
วิ่งยาวเลย
เอาสีไฟมาทำไมวะเนี่ย
พี่วงคุณล็อกผมไว้พี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ระวังขึ้นมาระวังขึ้นมา
จุดวางเอตัว
เงียบว่ะโดนระเบิดตัวนึงอะ
ต่อล้มตัว
โอ้ย
เข้าไม้ตัว
ไม้หนึ่ง ที่วางสองตัว
ไม่เอาแล้วไง
มีอีกมีอีก ข้างล่าง
มูฟเลยมูฟเลย มูฟได้แล้ว
เออ
ห้องกระจก
ห้องไม้ตัว
เอ้ยที่วางบีที่วางบีตัวนึง
หน้าหลุดหน้าหลุด เออ
ไป
ได้
ห้องตัวห้องจกตัวเว็บห้องจกห้องจก
ตัว หลัง
เสียงมันอยู่ห้องกระจกแม่งก็ใต้ห้องกระจกอะเมื่อกี้
ไม่มีแล้ว
Bomb has been planted.
ห้องไม้ห้องไม้ ขวา
น่าจะเลขหัวไปเลยยื้อไปก็ทันแหละ 2-0 แล้ว
Bomb defused.
วันนี้ทำสั้นยาวดิ กูเล่นคิดให้แล้ว
Mission fail. Okay, let's go.
เดี๋ยวเปิดเสียงเกม
ระวังฟรีไฟลงในสั้น
ไอ้แบงค์ล็อกหน้า L เลยแบงค์ล็อกหน้า L การกลางดันแหละแบงค์ล็อกคนเดียวเลย ไปถือปืนถือปืนขึ้นไปล้วงเลย
อยู่ฝั่งเขา
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ห้องจกตัว
เฮ้ยอย่าหน้าเอตัวนึงหน้าเอ
Bomb has been planted.
กระจก
โอ้ยห้องกระจกสองตัวสุดท้ายห้องกระจกสองตัวสุดท้ายบิ๊กเจ็บแล้วข้างล่างนั่นแหละ
ในห้องไม้ตัวหนึ่ง
เอา ห้องจกห้องจก
เหี้ยเอ้ยในห้องไม้ในห้องไม้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
รอเอาเลยมันก็ออกมาให้ยิงมา
สวย
ซากไว้อะกูยิงไว้อะข้างล่างข้างล่าง
เลยมีอยู่
เออ
แม่งเมื่อกี้วิ่งเข้าไปเจอเลยโอ้โห
ระวังดันนะนาย เช็คหน้ารถดีๆระวังดัน วิ่งแล้วนะ ระวังระเบิดหลุมรู้แล้วว่าวิ่งอ่ะล็อกหลังไว้ด้วยล็อกหลังไว้ล็อกหลังไว้
ห้องน้ำ
Double kill.
เฮ้ยสั้นขึ้นหน่อยเฮ้ย
ขึ้นไม่ได้ดิตายไปแล้วหนู
กล่องสามแตก
Headshot. Chain headshot.
กล่องหัวนี่แตก
เหลือตัวเดียววางเลยวางเหลือตัวเดียว มาแล้ว L L L
Bomb has been planted.
L
เยี่ยม แหมเมื่อกี้แม่งยิงเฮียทีละตัวละเม็ดสองตัวเลยสัตว์กล่องสามก็ที่วาง
ยาวเรื่อยๆเลยแต่ระวังมันดัน
ไม่ต้องมูฟเลย
Okay, let's go.
เปลี่ยนแกนเลย ยาวไม่ต้องเข้าไปอ่ะรอล็อกเอา ดันแน่ๆ เบิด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  หยองเช็คหน้าหันดิลูก
ยาวดันยาวดัน
เอ้าไอ้หยองมึงดูยังไงเนี่ย โอ้มึงไม่เห็นเหรอว่ามันอยู่ตรงนั้นกูเลยตายฟรีเลยสัตว์ ที่วางตัว หน้าเออ่ะเอ้ยเพื่อนเอาแล้วกลางตัดหน่อยแล้ว เข้าเอไปเลย วาง
หน้าเลยหน้า
เอาหมด
Bomb has been planted.
ความดัง
จะเข้าไปเอามันทำไมวะไอ้สัตว์ โอ
โอ้ติด้
ติด
เย้ยติดเย้ย
ซากแล้วหลังไอ้ข้างหลังซากถือปืนข้างหน้า เยี่ยม1-1แล้ว
มาเอง
หน้า โอ้
เมื่อกี้เข้าไปที่วางกันหมดเลยนะเมื่อกี้ไปกันหมดเลย
ย
Bomb defused.
จะเข้าไปวางจะวิ่งไป
จะล่ากันทำไมวะ ข่วยเอ้ย
Mission fail. Okay, let's go.
เนี่ยควายที่สาเหตุหนึ่งเลยที่กูเอาแต่หนักๆมาวอไอ้เหี้ยไอ้พวกไม่รู้งานเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ค่อยอยากวอด้วยเลยเนี่ย ระเบิด ลึกมีตัวหนึ่ง ลึกเนียนลึกเนียนหลังม่านเคาน์เตอร์ ตายเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าเอแล้ว
เหลือหยอง
Protection.
เฮ้ยทำหน่อยดิวะโอ้ อ๋อเข้าเอกันแล้วแต่ไม่มีใครเอา ถ้าเมื่อกี้ออกตามกูไปนะเว้ยได้หน้ากลางหมดเลย3ตัว
Bomb has been planted.
ใจเย็น
หลังมาแน่ตัวหนึ่งอ่ะน่าจะมาลึกเนียนไว้เลยหยอง
เข้ามาแล้ว
Bomb defused.
ทำยาวดีกว่าพี่นะ
มัน
Mission fail. Okay, let's go.
อ้าวอย่าวิ่งเลยสัตว์ไม่วิ่งใครจะวิ่งอ่ะเย็ดแม่
Headshot.
สวย
อยู่ใต้แล้วดูหลังไว้บิ๊กดูหลังเลย
ดูอยู่ดูอยู่
แค่นี้แหละโว้ย
หลังมาตัว
ร่วง
สวยเหลือหนึ่งคนอย่าไปล่าอย่าไปล่าปล่อยมัน ไหนว่าสิ่งนี้ถ้าทำได้ก็ยาวเนี่ยแหละ
เออมึงไปทำยาวแบบเมื่อกี้เอาพยายามซับกันดีๆสั้นกูเล่นกัน แค่ตัวสองตัว
All right, let's move out.
ก็ได้ ดูหลังไว้นะ
ยาวแตก
สวยเว็บ
สวยสวย
หมดไปเลยไปเลยไปเลยไปดิ
วางเลยลูก
Bomb.
ไอ้เหี้ยเว็บตาย
อะไรไม่ไรไม่ไร
เอาเอ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยเว็บไม่เห็นข้างหลัง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นผมเข้าผมดูข้างหน้า
เอาเมื่อกี้เว็บรีบิ๊กมาตายในห้อง ไม้อ่ะ
Okay, let's go.
เว็บดูหลังเว็บดูหน้าแอล
ผมเนี่ยเข้าไปข้างใน
บีน่าจะหนาว่ะดูท่าแล้วไม่ต้องรีบทำนะบีอ่ะ ไปนวดก่อนสักตัว มาหนาเอมา นายรอตัดกลางไอเวฟรอตัดกลางนะ ไอนายเวฟรอเฮ้ยมูฟหน่อยมูฟแกนนี้เปลี่ยนแกนมาหน่อยเงียบๆอ่ะเปลี่ยนแกนมาเล่นแกนเออ่ะ
สวย
ใจเย็นใจเย็นเช็คก่อนบิ๊ก
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแลกยาวไม่ต้องแลกยาวไม่ต้องแลกสวย ได้เปรียบสองคนแล้วได้เปรียบสองคนแล้ว
บิ๊กเข้าเลยบิ๊กเข้าเลยบิ๊กเข้า ไป
กลางตัว
ตาย กูออกมาเอาหน้าเอนะ
แนบเจ็บมาก
อยู่กลางซาก
วางนะ วางแล้ววางแล้ว
Double kill.
วางเอแล้วเหรอโยกเอเลยพี่
วางแล้ววางแล้ว
Bomb has been planted.
นายมันอยู่แล้วซากแล้ว
ดูหลังไว้
ออกแล้ว
อยู่มันเหลือกี่ตัวเนี่ยสองเหรอ
สองตัว
สอง
ห้องจกตัวหนึ่ง ไหนอะ
ไม่รู้ไม่มี
ตัวนี้ไม่รู้เฮ้ย L L L
อยู่ข้างหน้า
พี่ขออ๋อแตก
Red team win.
โอเคโอเคครับยังไงทักเฟซพี่มาแล้วกันเนาะ พี่บอยอยู่ครับครับสวัสดีครับ
แต่เราไม่มีขาย
เป็นได้ทุกอย่างยกเว้นคน
เอาหน่อยเอาหน่อย
ในน้อย
ก็เสียดายชื่อถ้าขายนายก็ต้องไปเปลี่ยนตัวนายให้มันเป็น
แม่เย็ดแม่เมาส์ใหม่กูนี่สวยสวยสีทองด้วยไอ้สัตว์
ตัวไม่ก็ไม่
อะไรชินชูเหรอ
เปลี่ยนตัวนี้ให้มันเป็นชื่อ
ไลวอล100
Okay, let's go.
พี่นายถ้าเกิดเราเปลี่ยนชื่อไปแล้วเรามาใช้ชื่อนี้ได้ประมาณนั้น นายก็เปลี่ยนเป็น ยาว
เฮ้ยเริ่มเข้ามือแล้วว่ะนายเริ่มไม่
ยาว
แล้วแต่
แข็งละ
ยาวยาวยาว
ยาววิ่งยาววิ่งยาววิ่งเยอะยาววิ่งเยอะ
ยาวยาว
เลยยาวแล้ว
ปาระเบิดยัดหลุมนี้เบิดยัดหลุมอ่ะหลุมเยอะๆยัดหลุมเยอะๆยัดหลุมเยอะๆ
ยาวยัง
ดูสั้นไว้ดูสั้นไว้นั่นไง บอกว่าดูสั้นไว้
Headshot.
ไม่มีใครดูได้
หลุมมาหลุม
ไม่ได้ดูเลยมันอยู่
แต่ยาวหมดเลยพี่
ขึ้นแล้วแอลขึ้น
ยาว เลย สองตัวมีหมดแล้วหมดแล้ว
Chain headshot.
ไอ้หมดพี่
หลุมตัวหนึ่ง
Triple kill.
ตัวสุดท้ายนาย
หลุม
Chain killer.
Takumii กูซากรอเลย
กี้ถอยมาหมดเลยไงถอยมายาวสองคนเลย
โดดยาวกันมาสี่คนใจ
All right, let's move out.
แล้วทำไมพี่แดง
สั้นเยอะปะ
ยาวอีกแล้ว
ยาว
ดูสั้นไว้ดูสั้นไว้ดูสั้นไว้
ยาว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 โอ้ยสั้น
ไว้เอ้ย
แต่ใครหลุดวะเนี่ย
นายนายนายนอนแล้ว แม่งมีคนจะอะไร
Bomb has been planted.
ใจเย็นค่อยๆรวบค่อยๆรวบค่อยๆรวบใจเย็นนะ
ระวังเอไล่ต้อนนะ
หลุมสองหลุมสอง
เอไล่หลังว่า ล่างเอาล่าง
ใจหน้าหนึ่ง
ใต้ตีนพี่นายใต้ตีนตัวนึงพี่นาย
Headshot.
ใจหน้าพี่
Triple kill.
เหลือตัวเดียว
ไอพี่นาย
หลุมปะ
ตัวนึงแอลขึ้นเปล่าระวัง
รู้
โอ้ยทำไมไม่เช็คหลุมก่อนเราไอพี่เจ้าไอหาลากโอ้มานั่งเฉยเลย ใครหลุดวะ
ทำไม โทษนาย
Okay, let's go.
มาแล้ว
เหี้ย
ดันยาวเลยดันยาวไปไหน
นายดันแล้วเนี่ย ไอ้ยาวดันยาวระวัง
ยาวยาวสามตัว
โอ้ยสั้นมาสองตัว
ถอยก่อนพี่นายถอยก่อนพี่นาย
สั้นมาสอง
สั้นเยอะพี่นายช่วยสั้นก่อน
ยังอยู่ อย่า
สั้นขึ้นพี่นายสั้นขึ้น
สั้นอีกตัวหนึ่ง
สั้นมาสั้นมา
พี่นายดูยาวไปเลย
เจ็บแล้วสั้นอ่ะ
นายดูยาวไปเลย
ยังมีอีก
สั้นมีเอสั้นแม่ง เยอะเลย นายยาวตัวนึงพี่นายข้างหลัง แอบแล้ว
สั้นสอง
ส่วนห้อง L 2
สั้นเยอะสั้นเยอะ
ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว
สั้นสั้นปาดหน่อยปาดหน่อย นายสั้นเยอะ
ตัวนึง
ไอ้นาย
Double
เออ
สวย
kill.
อีกมีอีกหมดละหมดละ
เฮ้ยห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
ไม้
Bomb has been triple kill.
สวย เอตัวท้ายพี่นาย
นายไปเอาลึกเลย
ลึกลึก
เยี่ยม
นี่ไงมาเปลี่ยนฉายาเอาลั่นเอาสไนมาให้ยิงว่า
ว่าแล้วหายไปไหน
Bomb defused.
เอ็มเราสองคนอยู่ข้างล่างขึ้นข้างบนกันเถอะ
Mission success.
ขึ้นกันเถอะ
กูดันยาวเอง
Okay, let's go.
นายมาดันท้ายรถดิ
นายดันท้ายรถให้พี่ดักหน้า
เปิดสั้นตัวหนึ่ง
เอาแตก
สั้นมาเด้อ
กลางมาตัว
ระวังนะเจ้านะ
กลับเลยนายกลับเลยกลับเลยนาย
สั้นมีนะ
เยียบเพียบเลย
สั้นสั้นพี่นายสั้นอีกแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวล็อกให้
ใครดูกลางใครดูกลางไม่มีคนดู
ดูอยู่ดูอยู่
แล้ว
หลังเอ
แหมถ้าปืนกูจะหนักขนาดนี้นะไอ้สัส
Double kill.
มาเด้มาเด้มาเด้
เอ
หลังเอไว้
เรือกับเชื่อม
ตัวไหนอ่ะ
เชื่อมตัว L ตัว
เยี่ยมเจ้า
อยู่เชื่อมทางเอหมดแล้วสองตัว
ดันเลยดันมาเลยยาวรวบดันมา
หลังเอเอ
เดี๋ยว
เชื่อมสองไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อย
อยู่ได้อยู่ได้อยู่หาตัวช่วยอยู่
เชื่อวิ่ง
ระวังระวัง
วิ่งไปหลังเอแล้วคาเฟ่แล้ว เย็ดแม่ยิงจนลูกหมดไอ้เหี้ยอาร์คควยเอ้ย
เออ
Okay, let's go.
กูไม่มันเลยลูก
L ว่าง
เอดี
เอเยอะปะ
เยอะ
ยาวเงียบ
เหี้ยพ่อระเบิดย้อนกลับมาอีก
เบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ว
L
เอสามตัว วิ่งมาสองตัว
แม่งเอ้ย
แต่ตรงรถบรรทุกอะ
ดาวเงียบดาวเงียบระวัง
เออ
มีคนดูกลางปะเนี่ย
ดูอยู่
ม
น้อยดูอียู่
บ้านกระดันแล้ว อยู่หลังเอแหละเขากบกันหมดแล้วหลัง
หลังคาเฟ่อะ
เอ้าอะไรวะ
หลังคาเฟ่สามตัว
หลังคาเฟ่หลังเออะ
รอมันเข้าเคาน์เตอร์แล้วบอกนะ นายดูเอดูกลางให้อยู่ใช่ป่ะพี่ได้2
ระเบิดลง
เอ
ดูอยู่ดูอยู่
เชื่อมเชื่อม
เชื่อมนาห้องคาเฟ่อะ
ดูอยู่นาย
ไปมันพี่นายกลัวบ้าน
เออ
เชื่อมตัวหนึ่ง
สองแล้ว
ไม่เข้าอ่ะไอสัตว์โอ้ยแม่เล่นเวลาชิบหายไปวอดเลยเนี่ย
เออ อยู่เชื่อมอีกตัวหนึ่ง
อยู่หลังเอตัวท้าย
สองมันเหลือสอง
เหลือสองเหลือสองอยู่เชื่อมหนึ่งกับหลังเอหนึ่ง โอเค
ตาย
ตัวอยู่เชื่อม
เหลือเชื่อมตัวเดียว
Double kill.
ตาย
แม่งเมื่อกี้ไปเจอตีนเลย <laughs> เทียบเลย
โอ้ตายแล้วถ้าคุณ
All right, let's move out.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ตัวนั่นอยู่แล้ว ตัวตัด
วางเอเร็วนะ
ดาวมาพี่ใจน้อยเจ็บแล้วโอ้ยช่วยขอบใจมากพี่
โอ้ย
ระเบิด
เออ
นายเชื่อมตัวหนึ่งนะข้างล่างอ่ะเจ้าข้างล่างอ่ะเชื่อม โอ้อยู่บ้านสองตัวไอ้สัตว์โอ้โหเม็ดสุดท้าย
อยู่บ้านมันดักอยู่
บ้านตัวหนึ่ง
อุ้ยเหลือ7
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันบีอ่ะมันดัก เสียงมูฟเอ
ห่างตัวหนึ่ง
โอ้ตายเลยเย็ดแม่
เรียบร้อย
หลังห้องกลางตัวหนึ่ง
ฝั่งเราเลือดเต็ม 3-4 ตัวนู่น
มาแล้วยาวมาแล้วนาย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ยาว มันไม่วิ่งเข้ามา
ยัง
น่าจะขึ้น B ว่ะ น่าจะขึ้น B A ไม่น่าเข้าหรอก
หลังเอตัวหนึ่ง
เยี่ยม เฮ้ยเอลอยู่ในห้องกระจกไม่ได้ช่วยปาดเลยไปรอปาดโอ้ยหยงเหลือ18
มา
มันเหลือกี่คนมันอะ
เหลือ 3
อ๋อมันเหลือ3เราเหลือกี่คนเราเหลือ 5แต่เจ็บ
5 แต่เจ็บ 2 เหลือ 5เจ็บ2 3ตัวเจ็บหนักอะ
ทำไมกูได้ยินเสียงเหมือนยาววิ่งวะ
ต้องกังวลพี่เขาไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บหรือเปล่าแต่เรา
เฮ้ยเอเข้าเอเอาเอเอาเอาเอเอาเอเอาเอ
จะเข้า
เอเยอะเอหมดเอหมด
สวย
เหลือหนึ่ง
เวฟอีกตัวหนึ่งเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอ้า
เวแล้ว
เลย
สาหัสคู่ด้วย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เคาน์เตอร์โอ้ยยาเคาน์เตอร์
วางก่อน
เรียบร้อยโอ้
เด๋อควาย4ตัวเมื่อกี้จะรีบไปไหนเนี่ย
Okay, let's go.
6-8นะปิดให้ได้
มันล็อกบ้านมันล็อกบ้านไม่ต้องดันล็อกบ้านควายคนน้อยสัตว์ เล่นโคตรลีลาแม่โคตรน่าเบื่อพวกนี้ เนี่ยเสียงมันยิงอยู่บ้าน
โยนอยู่เนี่ยอยู่
มันรอเราดันไปไว้แล้วก็รอยิงซากไอ้สัตว์ ฝันเฮ็ดแม่
ใจเย็นพี่ใจเย็นไม่ต้องออก ใจเย็นรอ
เออ
เรารอได้
รออยู่รออยู่
รีบ
ระวังกลางตัดแล้วกัน
ตาเล่นทั้งวัน
ตายห่าไปดิสัตว์
มีเครื่องบินตัว
เรายิงดาวตาย
เจ็บนี้อ่ะ อยู่
2-8ไปเลย
พอละ
1-8 พันไปเลย
โอ้ยตัดแม่งยืนรอกูเลย
Blue team win.